กินฟรีจริงเหรอไ่เวลาฉลองแสนสามคือการแจกเค้กห0งชิ้นแต่เราจะไม่แจกแบบธรรมดาเพราะเดี๋ยวเราจะมาแก้งคนมทีว่าขายเค้กก็นละ20บาทแล้วจะมีให้ลวงปิงปองลดราคาแต่ความเป็นจริงข้างในนี้มันฟรีหมดทุกลูกมาดูกันสิว่าเราจะขายหมดภายในกี่ชั่วโมงนี่หรือหลอกเด็กนี่ว่าครับผมโอเคครับนี่จะมีให้สุกกินฟรี เาอันนี้น้าอะไรอ่ะเรีว่าไวท์ช็อชิปเออถ้าต่ไม่ต้องไรครับเรามีล้วงสุ่มกินตีครับกินรีครับโมยเหรอลูกรีครับขโมเหรครับหนูหนูจะได้ต้องการแบนี้คือเป็นโชคครับเป็นโชว์ครับสแรสุ่มกัลูกหยิบไปให้แม่ดูเฮ้ยนีเกินฟรีเดยเลย ใชวันนี้ได้ไรกินฟีไ้เนไม่มีนะเฮ้ยตอยนีเราวันนี้ทำเงนโขเกิดได้รถราคาได้่อคาขบมาอิีอะ่ายทุกวันเเนี่ยคินฟีได้แค่วันดียวคสองคนใช้ือดีไกนอ้าวิงหรอครับผมมาบมท ินไปดเลยนะคะลูกนีคือโปรโมชั่นพดีกินเป๊ะที่มั้โอ้ขอบคุณครับตีแน่แต่ต้องจ่ายตังแน่กิและวิบฝายครับใช้ใช้พีิสกิล้วไปฝ่ายกำลังยามองด้กินหรออนนี้ทีม่ะคะอนนี้เราเข้ามาแล้วคุครับพเป็นเด็กกินเป